เจกต์เนี้ยทำอะไรบ้างรูปแบบเป็นยังไงอันนี้มีทำอะไรไปบ้างคะพี่
ครับ ใช่ มีเป็นออนเซ็น
ยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่
นะครับส่วนที่เหลือก็คือเป็นการ renovate ใหม่หมดเลย ก็คือมีสวนหลังบ้าน แต่ว่าเป็นลักษณะของกึ่ง outdoor กึ่ง indoor ห้องนอนมีตั้ง 3 ห้องนอน
ค่ะ
ครั้นจะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวเนี่ยอันนี้ก็ดูจะไม่เพียงพอ
ไม่พอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วทีม ST Bert Property
ครับ ใช่แล้ว
นินจาค่ะ
ครับ Happy birthday
เฮ้ยวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่
หน้างานใหม่อีกแล้ว
ก็คือหน้างานที่เราเคยพามาถ่ายคลิปก่อนหน้านี้
ใช่ อันนี้วันนี้เริ่มงานไปส่วนหนึ่งนิดๆละเริ่มรื้อถอน
เป็นส่วนงานของการรื้อถอน
ใช่แล้วครับ
อันนี้มีทำอะไรไปบ้างคะพี่
ตอนนี้ก็คือรื้อถอนอย่างเดียวครับ เพื่อเตรียมขึ้นงาน
หน้างาน
เตรียมหน้างานเพื่อขึ้นงาน ต่อไปก็จะเป็นงานระบบนะครับ ตามแบบที่ดีไซน์ไว้
ที่นี่ของเราอะค่ะจะรีโนเวท
ครับ
2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของชั้น1และชั้น2
ครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยเรียกว่ามี
ถ้าตาม
signature เลยนะว่าเราจะทำเป็นเหมือนกับมีเป็นออนเซ็น
ค่ะ ยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่
นะครับทาวน์เฮาส์อยู่กลางเมืองเนี่ยเราจะยกออนเซ็นจากญี่ปุ่นมาวางไว้หลังบ้าน กลางเอกมัย
แนวสไตล์ของบ้านเนี่ยหลังนี้อ่ะลูกค้าเขา
ครับครับ
brief ว่าเป็นแนวเป็นสไตล์ไหนคะพี่
จริงๆต้องเรียกว่าทางลูกค้าต้องการที่จะทำบ้านหลังนี้เพื่อที่จะปล่อยเช่าให้กับชาวต่างชาติเนาะมันเป็นสไตล์แบบ
ค่ะ ค่ะ
modern นิดนึงนะครับแต่อาจจะมีใส่ความเป็นญี่ปุ่นเล็กน้อยอย่างที่บอกไปว่าเราจะใส่ออนเซ็นเข้าไปหลังบ้าน
ค่ะ
ก็คือมีสวนหลังบ้าน แต่ว่าเป็นลักษณะของกึ่ง outdoor กึ่ง indoor
แล้วรายละเอียด detail บ้านหลังนี้การ renovate อะค่ะ
ครับ
มันเยอะไหมคะพี่
อันน
ในส่วนขี้อง detail
ก็พอสมควร เพราะเนื่องจากว่าตัวบ้านเนี่ยมีอายุประมาณสักเกือบ 20 กว่าปีละโครงสร้างก็ยังมีส่วนที่นิดหน่อยที่อาจจะดูมีปัญหา
นิดหน่อย
แต่เราก็มีการปรับโครงสร้างกันเล็กน้อย
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็คือเป็นการ renovate ใหม่หมดเลย
เห็นชั้น2มันจะมีการทุบยื่นออกไปเนื่องจากภาพเดิมมันจะมีระเบียงเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ส่วนนี้ก็คือมีการเพิ่มห้องน้ำมีการเพิ่มเป็นคือก่อนหน้านี้ตัวห้องนอน
ส่วนนั้นทำอะไร
master bedroom จะอยู่หน้าบ้านที่เราย้ายไปอยู่หลังบ้านละ
ค่ะ อ๋อ
เราเพิ่มเติมในส่วนตรงระเบียงให้กลายเป็นพื้นที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
เพิ่มห้องน้ำเพิ่ม walk-in closet เข้าไป เพื่อให้ดูเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่
นอกจากนี้ยังมีส่วนไหนที่เพิ่มเติมมาอีกไหมคะพี่
ครับมีระบบน้ำร้อนที่สำหรับออนเซ็นวางไว้ให้นะมีสวน
อ๋อค่ะ
garden semi outdoor ดีกว่า เพราะว่าเราไม่เชิงว่าเป็นกึ่งออกตัวบ้าน แต่คือยังอยู่ในตัวบ้าน
ค่ะ
แต่ลักษณะที่แบบเปิดหน้าต่างให้สามารถมีลมเข้ามาอยู่ในตัวบ้านได้
โดยบ้านเดิมเนี่ยมีห้องน้ำแค่2ห้องถูกต้องไหมก็คือชั้น1
ใช่ใช่ถูกต้อง
1 ห้องแล้วก็ชั้นบน 1
ใช่แล้วห้องนอนมีตั้ง 3 ห้องนอน
ค่ะ
ครั้นจะมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวเนี่ยอันนี้ก็ดูจะไม่เพียงพอ
ไม่พอค่ะ
เราก็เลยมีการดีไซน์ออกแบบใหม่เพิ่มห้องน้ำในตัวห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งเราก็เลยมีการย้ายตัว master bedroom ไปอยู่หลังบ้านนะครับเพื่อที่จะทำพื้นที่ตรงระเบียงหลังบ้านให้กลายเป็นห้องน้ำนะครับกับส่วนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
walk-in closet เข้าไป
อย่างวันนี้เรามีการรื้อถอนมีการทำพื้นให้มัน
ใช่ ใช่
เป็นระดับเดียวกันหรือฝ้า
ครับ แล้วก็ระบบด้วย
ไอ้ปาเก้
ระบบทุกอย่างที่เป็นโทรศัพท์เดิมเอง
อ๋อ
สายโทรศัพท์เดิมไฟฟ้าประปาเราก็มีการปรับใหม่ตอนนี้คือเหลือแต่โครงสร้าง
ค่ะ
อย่างเดียวแล้วเราก็ปรับรูปแบบใหม่หมดเลยจะมีใส่สายระบบอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเข้าไปที่ตัวบ้านด้วย
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นตอนแรก
อืม
เราพามาดูหน้างานคร่าวๆประมาณนี้เนาะว่า
ใช่ใช่
เราทำบ้านโปรเจกต์เนี้ยทำอะไรบ้างรูปแบบเป็นยังไง
อืม ครับ ใช่ต่อไปก็คือจะเริ่มขึ้นงานละ
ขึ้นงานแล้ว
แต่ว่าเราจะเริ่มจากงานระบบก่อนทาผิวอะไรต่างๆอาจจะยังไม่เห็นดีเพราะว่างานระบบก็ต้องใช้เวลาพอสมควรอาจจะใช้เวลาประมาณอีกสักเดือนหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวตอนที่2เราจะมาอัปเดตกันดีกว่าว่า
อ่า
งานระบบของเราเนี่ยได้วางแผน
ใช่ อันนี้ก็จะมีความยากเช่นเรื่องของงานระบบออนเซ็นเราจะวางตำแหน่งเครื่องทำน้ำอุ่น
วางอะไรไว้ตรงไหน ค่ะ
ซ่อนไว้ยังไงนะแล้วก็เรื่องของการทำห้องน้ำใหม่เราจะวางท่อแนวท่อเป็นยังไงเราก็ต้องมีการเช็คหรือระบบเช็คดูว่าเราจะวางท่อแนวไหนยังไงแล้วก็เช็คการรั่วก่อนที่เราจะปิดฝ้าต่างๆเพราะถ้าปิดฝ้าไปแล้วเรามองไม่เห็นแล้วอนาคตถ้าลูกค้าเจอปัญหาอันนี้ก็ไม่โอเค
อ่า อุ้ย ค่ะ ค่ะ ไว้มาติดตามกันตอนที่2ว่าโปรเจกต์เอกมัยบ้านทาวน์เฮาส์ที่มีออนเซ็นในบ้านจะเป็นยังไงต่อไปเราติดตาม
อืม ครับ อ่า ใช่ ครับ
กันนะคะ
เรื่องไหนเกี่ยวบ้านที่คิดว่าคุณทำไม่ได้เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา ST Bert Property วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามพวกเรา ST Bert Property อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ